มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้แมทภีรนีย์โพสต์ตัดพ้อความรักสัญญาณแห่งการจากลา นับวันก็จะยิ่งได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นางเอกสาวแมทภีรนีย์แล้วก็แฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ให้เห็นกันเรื่อยๆในโลกโซเชียลนะคะ โดยเฉพาะในอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่เริ่มจะมีรูปคู่ให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็กดไลค์ค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจ แล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ หลังสาวแมทภีรนีย์ได้โพสต์ IG Story คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ นอกจากนี้ยังได้แชร์ข้อความจากหนังสือว่า สัญญาณแห่งการจากลา แล้วแต่เลย คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจกันอีกต่อไปแล้ว แห่ส่งกำลังใจให้กับแมทภีรนีย์ค่ะ โพสต์ตัดพ้อความรัก สัญญาณแห่งการจากลา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ